วันนี้กลับมาพบกับช่อง bambee channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมารีวิว lps Collection นั่นเองนะคะก็มีทั้งหมด 26 ตัวนะคะ ยังน้อยอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มที่ตัวเล็กกันก่อนนะคะ ตัวเล็กนะคะ เริ่มที่ เป็นชีสเค้กนะคะเป็นชีสเค้ก ชีสเค้กนะคะ โอเคโฟกัสละ รายละเอียดเขานะคะก็เป็นตัวเล็กนะเป็นของแท้นะคะ รายละเอียดดีมาก แต่ว่ามีอันที่เลอะนิดหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นบูลลี่นะคะ บูลลี่เป็นเหมือนจิ้งจอกนะคะ เป็นเหมือนจิ้งจอก บูลลี่นะคะแล้วบอกชื่อไว้เลยนะคะ อันนั้น ชีสเค้กนะคะ ตัวนี้ชีสเค้ก ตัวนี้บูลลี่นะคะ บูลลี่ จะ ตัวสีฟ้านะคะ ก็เลยชื่อว่าบูลลี่ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็เป็นสตูนนะคะ สตูนนี่ตัวนี้จะเป็นม้าน้ำนะคะ ตาสีม่วงนะสวยนะคะ สตูน ต่อไปเป็นสเมิร์ฟนะคะสเมิร์ฟ สเมิร์ฟ นี่เป็นสเมิร์ฟนะ ต่อไปเป็นสโนนะคะสโน ตาสีฟ้านะคะ ต่อไปเป็นลูซี่นะคะลูซี่ ต่อไปเป็นท็อฟฟี่นะคะท็อฟฟี่ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นไวโอเลตค่ะ ค่ะตัวเล็กก็หมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหญ่กันบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเทอร์นี่ค่ะ เทอร์นี่ เทอร์นี่นะคะจะเป็นน้องหมานะคะ กล้องสั่นๆนิดนึงนะ เพราะว่ากล้องจะตกนะคะ ก็เลยจับกล้องไว้ นี่นะคะ เป็นเทอร์นี่ เทอร์นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นแนว เป็นเจ้าหญิงนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นแคทตี้นะคะ แคทตี้นี่ได้มาจากแมคโดนัลล์นะคะ ติดสกอตเทปไว้แล้วเพื่อที่เราไม่ชอบไปตอนที่มันหัวหยุดๆนะคะ ตอนนี้ นี่ จริงๆมันเสียบอยู่แต่ว่าเราเอาออก หน้าเป็นรูปหัวใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นบราวนี่นะคะ เป็นน้องหมา ชิสุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ รุ่นใหม่นะ นี่นะคะ โอ้ ค่ะ ต่อไปเป็นชิกกี้นะคะ ชิกกี้ชื่อชิกกี้นะคะ ชิกกี้นี่เราตั้งให้เป็นผู้ชายนะคะ นี่เป็นผู้ชาย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแก๊งผู้ชายบ้างค่ะ ชิกกี้ก็เป็นหนึ่งในแก๊งของผู้ชายนะคะ ต่อไปเป็นโคล่าค่ะ โคล่านะคะ ชื่อเลดเยียค่ะ เลดเยีย เลดเยีย เลดเยียนะคะ เลดเยีย เลดเยียค่ะ แล้วก็มีโคโลค่ะ โคโลแล้วก็มีซีนี่มีซีโร่ค่ะ ซีโร่ศูนย์นั่นแหละ ซีโร่แล้วก็จะมีโซนี่โซโล่นะคะ โซโล่ อันนี้โซโล่นะคะ เครื่องบินมาค่ะ โซโล่นะคะ โซโล่นี้เราชอบนะ นี่โซโล่หอมมาม่ามากเลยมาม่าอยู่ ต่อไปนะคะ กลับมาดูแก๊งผู้หญิงกันบ้างค่ะ ตัวแรกของแก๊งผู้หญิงนะคะ จะเป็นนกฮูกนะคะ ชื่อกินนี่ค่ะ กินนี่ กินนี่นะคะ ต่อไปจวนตัวนี้นะคะ ชื่อฟอรัสค่ะ ตัวนี้นะคะ มีคนบอกว่ามันไม่ใช่แมวนะ มันเป็นฟอรัสนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่บอก ก็ชื่อฟอรัสเลยก็แล้วกันเนาะ ฟอรัสนะคะ แล้วก็มีพิงกี้ค่ะ แล้วก็มีมังกี้นะคะ มากกี้ มังกี้ค่ะ มีเป็น fairy นะคะ fairy มีเป็น host นะคะ host ชื่อ host นะ พี่ host อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นผู้หญิง เป็นเล่นได้เป็นพี่ใหญ่และเป็นหัวหน้าห้องนะคะ ตัวนี้ เป็นประธานนักเรียนนะคะ พี่ host ต่อไปนะคะตัวมันเหลืออยู่4ตัวสุดท้ายนะคะ4ตัวสุดท้ายเนี่ยตามที่เราเล่นนะคะ เราเล่นเป็นลูกของตัวนี้ ตัวนี้มีลูก4คนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากไล่มาจากคนสุดท้อง และไล่ไปถึงคนโตสุดกันดีกว่า คนสุดท้องค่ะ จะเป็น นี่ ใครเอ่ย ลูซี่นั่นเองนะคะ ลูซี่ ลูซี่นะคะ คนต่อไปค่ะ ลูน่าค่ะ ลูน่า ต่อไปค่ะ ลูซานค่ะ ลูซานตัวนี้เราชอบนะคะ เป็นตัวเด่นค่ะ เป็นรุ่นเก่านะ ก็เลยชอบ ไม่โฟกัสเลย จะเอาให้โฟกัสให้ได้ เป็นรุ่นเก่านะคะ ลูซานนี่เป็นตัวเด่นเลยนะคะ ก็ชอบ ต่อไปค่ะ คนสุดท้ายและเป็นพี่โตสุด คาเมเลียค่ะ คาเมเลียนี้ซื้อที่ต่างประเทศนะคะ จริงๆเป็นรุ่นใหม่แต่มันถอดหัวไม่ได้ค่ะ ซื้อที่ต่างประเทศนะอันนี้ คือไปซื้อเองเลยนะคะ ไปเลือกจริงๆมีเซตอื่นด้วยแต่ว่าแบบอยากได้รถด้วยนะคะ แต่ว่าเล่นตัวไปก่อนก็ดีนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ LPS นะคะแป๊บหนึ่งนี่นะคะ ก็เดี๋ยวขอรีบไปกินมาม่าแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น เดี๋ยวนั่นนู่นคือมาม่า ก็ขออนุญาตตัวไปขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย